ทุกคน รบกวนไม่รู้ว่าหลังจากวันนี้แล้ว จะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่สองมือ สองมือ สองมือทุกคนที่มีความเชื่อ ความหวัง ความฝันของตัวเอง โชคดีนะคนไทย คนไทย
Siren Love Siren Love ว่า Siren Love ขั้นตอนชั่วโมงเร่งด่วน
เออทุกคนรู้ป่าวว่ามินอะ ซูซี่อะเกือบจะมีหลานแล้วนะคือมินอะมีแมวเพื่อนใช่ไหมก็เลยแบบ เอามาไว้บ้านเราอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้ซูซี่ได้มีประสบการณ์ สักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้เป็นคุณยายอะไร <laughs> แล้วพอเอามากลายเป็นว่าแมวเราอ่ะไม่เอาเลยแมวเพื่อนชื่อว่าคาซักค่ะแมวเพื่อนมินหล่อมากทุกคนแบบหล่อมากอ่ะเหมือนนักเลง <laughs> นางไม่กลัวใครเลยแล้วนางแบบ friendly มากแบบน่ารักมากทุกคนแบบว่าตัวแบบตัวใหญ่เลยอ่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าลูกเราอ่ะคือไม่ยอมเลยเหมือน วันแรกมาแล้วคือนั่งจ้องหน้ากันทั้งวันเลยทุกคนแล้วแบบไอ้พวกเรามนุษย์เนี่ยก็นั่งลุ้นนั่งแบบ เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่ <laughs> อย่างเงี้ยแล้วคนดูทั้งบ้านอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะโอ้โหเพื่อนมินมาอีก2 คนมั้งแล้วมินแล้วก็น้องแล้วก็แม่แล้วก็นั่งลุ้นอยู่เงี้ย นั่งลุ้น <laughs> แล้วก็คุยกันว่า แมวมันก็คงอึดอัดอะเนาะแบบคนมานั่งดูคนดูแบบ ประมาณ 6-7 คนนั่งดูแมวแบบ <laughs> นั่งลุ้นแมวอะทุกคนเข้าใจปะซูซี่คือแสบมากเวลาที่เหมือนคาซักอะเข้ามาใกล้ใช่ปะซูซี่เขาก็จะออกห่าง นี่นางเป็นแมวแบบ เฮ้ยฉันไม่ได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าเอ้ยแมวเราเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแบบว่าอ๋อสงสัยแบบ กลัวแบบ กลัวผู้ชายมาเราก็ไปอะไรเงี้ยนางก็เลยแบบเล่นตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วพอแบบผู้ชายแบบเฮ้ยเหนื่อยแล้วอะรอนานแล้วเธอไม่ยอมสักทีอะไรเงี้ยแล้วผู้ชายเดินไปเว้ยทุกคนแล้วสิ่งที่แมวมีทำสิ่งที่ซูซี่ทำคืออะไรรู้ปะ เดินไปจ้าเดินไปหาแบบว่าเฮ้ยเธอจะไปไหนอะอะไรเงี้ยเข้าใจปะผมเดินเข้าไปหาเฮ้ยเธอจะไปไหนอะแล้วพอคาซักเดินเข้ามาอุ้ยถอยถอยดีกว่า <laughs> ซูซี่คือแบบหลายมากทุกคนนางหลายมากนางแบบพอผู้ชายจะไปแล้วนางก็แบบว่าเฮ้ย จะไปจริงๆหรออะไรเงี้ยแล้วผู้ชายหันกลับมาไปดีกว่า <laughs> ซูซี่ไม่เซ็กซี่เปล่าซูซี่ตัวเซ็กซี่อะทุกคนเวลานอนอะทุกคนไม่เห็นท่าซูซี่อะนั่งนอนอย่างนี้นะ <laughs> เวลานางนอน อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยนะจริงซูซี่อะคือเหมือนนางเอกในละครอะเข้าใจว่าที่แบบเฮ้ยฉันก็สนใจเธอนะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเธอรู้อะไรเงี้ยทุกคนขำมากตอนที่แบบเหมือนคาซักอะไปนั่งกินข้าวใช่ปะ แล้วซูซี่อะก็เดินไปข้างหลัง แล้วก็ไปมองเขาเว้ยแล้วก็ไปมองแบบ เฮ้ยจะทำอะไรแล้วพอแบบคาซักหันมาปุ๊บแล้วซูซี่ก็แบบ ไม่สนใจอ่ะ <laughs> ทุกคนเข้าใจปะ แบบเหมือนนางเอกในละครอ่ะที่แบบ แอบมองพระเอกแล้วพระเอกหันมาเฮ้ย ฉันไม่สนใจนะฉันไม่สนใจอย่างเงี้ยทุกคนเป็นแบบนั้นอ่ะคือตลกมากแล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกคน
เย้ วันนี้เรามาทีมอะไรกันคะดูจากสิ่งของประกอบฉากดีกว่าว่าดูแล้วเป็นอะไรแบบเฮ้ยดูเป็นสมัยใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ถ้าดูจากตรงนี้เราน่าจะเป็นแม่ค้าขายของ ร้านขายของชำ
ทีมแม่ค้า
ใช่ทีมแม่ค้าแต่จริงๆแล้วเรามาทีมยุค 90
พี่เกิดมาก็แบบ EXO เลย
<laughs>
พี่เกิดมา BNK48 เลย อันนี้คืออะไรหมากฝรั่ง ที่เขาทำแพ็กเกจออกมาให้เหมือน
แบบเป็นเด็กแบบห้าวดองๆแบบว่า
เป็นเด็กแสบซนซ่า ก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงทำอันนี้แต่
แบบพกออกจากกระเป๋ามาแล้วแบบ นี่หนูจะบอกว่าหนูชอบอันนี้มากคือว่าหนูว่าแฟนคลับหลายคนต้องรู้เพราะว่าหนูมีประวัติกับสิ่งนี้มาก่อนมันคือลูกโป่งวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะคือตอนเด็กๆอ่ะแม่หนูเคยถ่ายคลิปแล้วหนูก็เป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์ปรากฏว่าหนูว่าเป่าจริงจังมากแต่รู้ไหมคะว่าอะไรออกมาแทนลูกโป่ง
โอเค
มันก็คล้ายๆกันแหละเนาะใช่มันคือขี้มูก เป่าผิดนี้ออกมาผิด
ช่อง
มาผิดช่องมาผิดช่องแล้ว
คือเล็งข้างล่างไว้นะมันดันออกข้างบน
ลมมันขึ้นไปข้างบนเนาะใช่มันเลยกลายเป็นคลิปสมัยเด็กที่หนูชอบที่สุดเลย
หรือว่าฟอนอยากจะแก้ตัวอีกสักหนึ่งแมตช์
อุ้ย
ได้ฟอน
ลองเป่าลองเป่าหนูอยากให้ทุกคนร่วมแก้มือไปกับหนูด้วย
พูดถึงอีเวนต์ใหญ่ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมานั่นคือ BNK48 Handshake หรือว่างานจับมือนั่นเองค่ะ ตบมือตบมือ ซึ่งวันนี้เรามีน้องๆรุ่น3มาด้วยเราก็เลยอยากให้พี่ๆรุ่น1รุ่น2แบบว่าเล่าประสบการณ์ใดๆ
วันนี้เราก็เลยจะมาจำลองสถานการณ์ค่ะ สร้างงานจับมือมาไว้ที่นี่ให้กับน้องๆ
ไปเราหนึ่งดูอัน
3 situation 3 character ใดๆฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้
เฮ้ยแฟนคลับปูเป้
เตรียมตัวนะลูก
สาวปูเป้ แฟนคลับตัวยงเริ่มร้อนแล้ว ทำไมฉันรู้สึกกลัวปูเป้ ทำไมอ่ะน่ากลัวมากนะ
นี่ตรวจก่อนตรวจก่อนล้างมือล้างมือครับถอดแว่นด้วยครับถอดแว่นด้วยครับถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยครับ
ไม่เห็นน้องอ่ะหมวกที่ใส่อะไรมาหรือเปล่าครับข้างในคุณหน้าตาไม่น่าไว้วางใจ
พร้อมครับ1 2 3
ตกพี่หน่อยสิคะ ตกปลาป่ะคะตกพี่อะค่ะ
หมดเวลาค่ะ
น้องคนนี้เกลือมาก
รีวิวรีวิว รีวิว
ใครจะ
มาแฟนคลับท่านต่อไป
พี่ก่อนไหม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ก่อน
พี่ก่อน
พี่ก่อน เป็นแฟนคลับสาวสวย
สวัสดีค่ะ เรียกที่รักได้ไหมคะ วันนี้พี่ดีใจมากๆเลยค่ะได้มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
เลย จับการต่อได้ค่ะจับการต่อได้ แฟนคลับสาวสวย
ปากนี้เลิกจ้างนะ
รีวิวการ์ดเลนน้องแพนเค้ก รีวิวการ์ดเลนนี้ จับเวลาเร็วมากเลย
แฟนคลับสายไม่พูดอะไร
อุ้ย ใส่ซึนคนนี้ใส่ซึน ตรวจก่อนตรวจก่อน
เฮ้ยพกมีดมาด้วยพกมีดมาด้วย
เดี๋ยวเราถอยกำไรถอยกำไรถอยกำไร
พกมีดมาด้วย มีดเล็กด้วย
แบบมือเปียกมือเปียกมือเปียกแอลกอฮอล์
พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สวัสดีค่ะพี่หมดเวลายังไง
หมดเวลาค่ะ
มีจริงๆยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยพี่หมดเวลายังคะแต่คนแบบนี้ก็มีจริง
แล้วเรารู้สึกว่าคุณพี่เดี๋ยวขาดทุนนะเราพูดกันก่อน
เราก็ยื้อเราก็ยื้อ
เราอุตส่าห์ยื้อ
ยื้อ
ขาดทุนคุณพี่อย่าเพิ่งไปคุณพี่คุยกันหนูก่อน
ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของพวกเราแล้ว ใช่ค่ะ นั่นก็คือช่วงแห่งการเล่นเกมนั่นเองตื่นเต้นก็เกมวันนี้นะคะ ก็คือหายังไงให้เจอค่ะว่าทุกคนคะ
ทำไม
เราจะมีเมตตาเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าของบางอย่างมีจำนวนจำกัดนะคะ
เอาล่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องแบบ เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นตลอดเวลา นั่นก็คือหมอนพี่ม่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมนะ 3 2 1 let's go โอเคค่ะ มาอย่างรวดเร็ว โอ๊ย
คือเมื่อกี้ขอเล่าอะไรหน่อยคือทุกคนแบบมามี่ทำอะไรไม่ได้ก็นอกจากมามี่หยุดเดี๋ยวนี้ กระชาก
โอ้
ก็คือว่าเล็งไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ไปหาของอะไร
เหนื่อย
ตอนที่ไปหาอันอื่นก็คือเล็งไว้แล้วว่า อาจจะมีก็เลยแบบว่าจำไว้แล้วแล้วพอหมอนมัน
โอ้โห มีเห่าด้วย
วิ่งวิ่งมันต้องเสียงนั้นด้วยอ่ะ
เราเลยอ่ะจริงจังมาก
คือเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากมามิ่งหยด เอาเดี๋ยวดิ
เมื่อกี้แบบตอนได้หมอนทุกคนแบบ มันวิ่งหนีซอมบี้
เหมือนในหนังเลยอ่ะเมื่อกี้
มาอยากให้ทุกคนไปหาป๊อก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 
สุนัข
ใช่แล้ว3 2 1แชมพูไวมากแชมพูต้องรู้น้องต้องรู้แน่นอน นี่ไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ทุกคนหนูมีอะไรจะเล่าคือมันเป็นภาพจริงไม่มีตัวแสดงเลยนะทุกคน คือมามิงอ่ะกำลังจะวิ่งไปเอาของใช่ไหมตรงนั้นอ่ะมันมีโซฟาทุกคนดูภาพนะมันเป็นประมาณนี้ นี่คือโซฟาใช่ไหมทุกคนมามิงทำแบบนี้ ข้ามโซฟาไป
โอ้โห
ข้ามโซฟาไปอ่ะทุกคน แล้วหนูแบบ คือหนูไม่สนใจของเลยหนูสนใจท่ามามิงแล้วยืนอย่างเงี้ย
เราช็อก
ขนาดนี้เลยเหรอ
มามิงจริงเหรอ
แล้วมันใครหยิบได้แชมพู
แต่หนูอยากยกให้มาเลยท่าเมื่อกี้
ท่าเมื่อกี้คือ
หนู
Top of the day
อยากให้ทุกคนเห็น
ดีนะเขาไม่ตามบอกไปถ่ายอ่ะ
มันจะเป็นภาพจำของมามิงไปจนวันตายในตาของพี่โอเค เฮ้ยเมื่อกี้มามิงคือสุดตัวมากนึกว่าหนังแอคชั่น
ใช่
เหมือนหนังแอคชั่นมากอะเมื่อกี้
คือโดนลงโทษไปไม่อยากแพ้พี่นะหนูต้องจัดเต็มอะไม่รู้แหละ ใช่จริงจังมาก
ขออนุญาตเอากล้องวงจรปิดภาพตรงนั้น ไปถ่ายให้เก็บไว้
คือนึกเรื่องเล่นขำตัวเอง
คือพี่ยังไม่สนของแล้วพี่ดูแบบ
ใช่หนูหยิบมาได้ดูหันมาพี่บิงตอดอยู่ด้วย พี่บิง
มาก
พี่ลีนะถึงกับต้องพาพี่มิงเดินกลับมา
มันมี
ทุกคนแบบโอ้โห มันสุดยอดจริง
คือแชมพูอ่ะวิ่งอ้อมใช่ไหมคะหนูคิดว่าถ้าหนูแบบข้ามโซฟาไปเลยคือจะได้
ไม่ได้เสียเวลาหนักแล้ว คือเกมนี้ไม่มีมิตรภาพอีกต่อไป จากที่เห็นช็อตมามิงเมื่อกี้ อยู่ๆก็มีพลังของผักมังสวิรัติขึ้นมา
เราต้องกินผักนะคะทุกคน
พวกเธอเห็นไหมพลังแห่งมังสวิรัติ
แต่เขาแข็งแรงมากนะเขาแข็งแรงเออ
เล่าเหตุการณ์วีโดนฝังอ๋อ งั้นหนูขอเล่าเลยละกัน ทุกคนก็บอกว่าน้ำใสจะต้องเป็นคนเล่า ก็คืออันนี้คือเหตุการณ์ตอนที่วีฝาขนมหนีบ คือมันจะเป็นฝาที่ค่อนข้างสุญญากาศ คือมันแน่นมาก เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือเรากำลังเล่นบอร์ดเกมกัน ซึ่งทุกคนอะสงสัยวีแล้ววีก็แบบ
Okay.
พี่ต้องเชื่อหนู พี่ต้องเชื่อหนูนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อโอเค แล้วเราก็ขำกันเพราะว่าแบบวีมันเล่นใหญ่มากทุกคนแล้วพอจังหวะที่แบบพี่ต้องเชื่อหนูแล้วก็เราจะเปลี่ยนเกมต่อไปวีมันก็ปิดฝาโอ้ โดนหนีบอะ เจ็บอะเจ็บโดนหนีบโดนหนีบวีโดนหนีบ มันดึงไม่ออกแล้ว แล้ววีก็เริ่มร้องแล้วทุกคนก็แตกตื่นหนูด้วยความหนูอยู่ข้างไม่เชิญหนูตีแขนไม่เชิญแบบเหมือนตกใจอะแบบทำยังไงดีพี่ทำยังไงดีพี่ชายก็ลุกแล้วก็วิ่งไปในครัวเพื่อหยิบกรรไกรโอเคส่วนนี้คือวีนะโอ้วีไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้วีไม่เป็นไรตัดภาพไปที่พี่เป้ นี่ จังหวะที่พี่เป้อะทำอย่างนี้ใช่ไหมพี่หนึ่งเหมือนตกใจพี่หนึ่งก็ รถพยาบาลรถพยาบาลเร็วรถพยาบาลเร็วพยาบาลเจ็บรถพยาบาลรถพยาบาลพี่ผักก็จะแบบ ดึงดึงเลยดึงดึงไหมดึงดึง แล้วพี่ชายก็มาเหมือนค่อยๆแงแล้วปรากฏว่าด้วยความที่คนมันกลัวทุกคนวีมันก็แบบกลัวพี่กลัวแบบพี่มันเจ็บมันเจ็บพี่มันติดมันเจ็บมันเจ็บพี่ยิงกรรไกรไม่เอาเจ็บพี่มันเจ็บมันดึงไม่ออกพี่มันดึงไม่เจ็บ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 อันนี้คือพี่ผักนะเจ็บอยู่นั่นแหละเอากรรไกรจะกัดเจ็บอยู่นั่นแหละเอา ดึงเลย มันเจ็บทีเดียวแล้วก็ขำอยู่นะเจ็บทีเดียว ดึงออกมาเลยมันเจ็บทีเดียวแบบว่ามันแค่ดึงออกมามันไม่เจ็บอะไรมากหรอกดึงเลยดึงเลยแล้วพี่เป้อะตัดไหมตัดโคนตัดโคนตัดโคน ตัดโคนตัดโคนตัดโคนเพียงหนึ่งพยาบาลเรียกรถพยาบาลโทรหารถพยาบาล รถพยาบาลรถพยาบาลวีมันก็ดึงแบบ สุดท้ายมันก็เลือกที่จะค่อยๆดึงมันแบบโอ๊ยพี่มันเจ็บมากมันเจ็บพี่มันเจ็บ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 พี่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ แล้วก็ออกแล้ว พี่ชายสักพักพี่ชายก็วิ่งไปหายาหม่องแล้วก็มาถูๆนวดๆกันอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วที่เหลือทุกคนก็ขำกันอยู่แบบแล้วก็ขำกันอะแบบ คือมันเหตุการณ์มันขำมากทุกคนเข้าใจว่ามันขำมากจริงๆจังหวะกำลังนวดก็นวดแล้วขำไม่นวดก็ขำไปสักพักเหมือนวีเริ่มหายดีทุกคนก็เริ่มกลับมาสู่ปกติ
คุณกำลังทำอะไร ตอนอยู่ที่ไหน วันนี้6 โมงอย่าลืมมาดูชีสตันตันยา
Give love, give love.
เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้น